สวัสดีครับผม วันนี้จะมาทำผัดเส้นใส่ถั่วงอกนะครับ เด้อตามรับชมได้เลยนะครับผม เปิดเตาแก๊ส ตั้งกระทะทำเดือดครับ ต้องใส่น้ำมันครับต้องใส่น้ำมัน ลองมือครับลองมือ ไฟห่อนแล้วน้ำมันห่อนแล้วเอาเทียมใส่ครับ เกี่ยวไปเรื่อยๆครับ ผัดกระเทียมก่อน
ผัดโทษผัดโทษ
เมื่อกี้ใช้เตาแก๊ส
กุ๊ก
เตาแก๊สมันดับ
ซุก
ก็เลยมาเตาถ่านนะครับที่เตาฟืน เจียวหอมๆครับเจียวหอม ครับต่อไข่ลงเลยครับ ตัว โอ้ครับเปลือกใส่น้ำบด นี่แสบยำกรอบๆหลด โอ้อากาศ ไฟแห้งอยู่ด้วย ไหม้แล้วครับไหม้แล้ว ฟืนออกจังหน่อยก่อน ไฟแห้งปวด จังสินะครับมือใหม่เฮ็ดนะ ครับเอ้ยผัดไข่ครับ แซ่บไปเล่น มาเด้อมาเด้อ มาเบิ่งรับชมกันครับ เพื่อได้เฮ็ดตามสูตรนั้น ตามใจทำครับสูตรนี้สูตรไผสูตรมันครับ ตามใจทำเฮ็ดได้เบิด ได้คนจะสรรหาเฮ็ดครับ ขัวไข่ครับ ดูก่อนโอ้ได้การแล้วครับ อันนี้ถั่วงอกลงเลย ถั่วงอกลงเลย นี่ เดี๋ยวกันยุบครับ ผัดถั่วงอกใส่เส้น ใส่วุ้นเส้น เอาเติมน้ำใส่ไหมนะครับมันจะแห้งก็จะไหม้ โอ้กินกระเทียมหอมนะครับตำหูดังห้วยห้วยนะครับ ชิบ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  ขึ้นใส่ไป ใส่อีกขึ้น เส้นเอาไว้ที่หลังครับ เส้น งอกหน่อยคนบอกขึ้นไหน ใส่อีกครับเพื่อในยำเคี่ยว เติมน้ำอีกสักหน่อย ปรุงนะครับปรุงบัดทีนี้ ใส่ รสดี ซีอิ๊วขาว ว่าจะใส่ซีอิ๊วดำหรอครับบ่มีเอาใส่ซีอิ๊วขาวทีละ
ซีอิ๊วดำเลยพวก
ซอสหอยครับซอสหอย ใส่เลยครับใส่ลายเสียบลายเกิน ปั่นผงชูรสด้วยกันนะครับ
เพื่อนเขา
น้ำตาลสักเล็กน้อย
เพื่อนบอก
น้ำตาลเล็กน้อยน้ำตาลเล็กน้อย ล่นก่อนครับล่นก่อน โคเลโคเลบอกเอิญโคเลนโคลน ซิมมือครับซิมมือก่อน แซ่บเลยครับ
กูดกูดกูด
จะใส่เส้นนะครับบัดนี้ ใส่เส้นลงไปเลย
กูดกูด
โอ้เส้นก็เหนียวเลย ตึงเลยครับเรียวๆครับ นี่แหละ
เล่นภาษา
มันบาน
ถ่ายยูทูบป่ะ บอก
พัดเส้นมากินพัดเส้น
บ่ได้เตรียมไว้ก่อนไหมเส้นไหมดึงจากถุงเลยไหม
บอกครับ โอ้ย
มึงนะครับโอ้มันเหนียวครับโอ้ย เอาแบบนี้แล้วมันจะคัก แบบบื้อๆใส่บื้อแล้วครับ
ด้านหมากัดได้ลูก
กูดกูด
ลูกเอาไปล้างเลยโคนมันจะเอาเข้าตู้เย็นไอ้ที่ฝุ่นคือมันเนี่ย ขับรถมา
มากินข้าวมันเนี่ย
ไม่
กับหมู
ใส่เบอร์หรอบ่
ถ้ากินพัดเส้นนะเขาก็ได้
โอ้มันมีพัดเมนูเส้น
มันหลายคน ใส่เบอร์โหลด
ใส่มันก็โยบแล้วเขา
ใส่เบอร์เลยใส่เบอร์เลย
เดี๋ยวมันก็โยบ
ปิดฝาสิ
ไม่ปิด <laughs> มันหลายเปอร์เซ็นต์ครับพี่น้องเอาไปมาเซ็นหลายมันนี่
คือไม่ไปโรงเรียน เพื่อนคือไม่ไปโรงเรียน
มันเป็นไอ
มันเลยสู้ไข่บอบาดเดเสียหลายเหรอ เอา พลิกไปพลิกมาแล้วครับพี่น้องเอ้ย พี่เฮ็ดตามเด้อมันหลายโพดใส่หน่อยๆเอา
เดี๋ยวจะแซ่บเลย
ใส่หน่อยกัน
เอากินผัดเส้น เอามาแล้วเนี่ยอันนั้น
มันจะจางใส่อีกหน่อยครับ
โอ้เอาซื้อจานใหม่ก่อน
ของยายเนื้อเอามาจากเฮือนมาใส่
เอาน้ำแห้งแล้วบัดนี้ของเบิ้ง เฮ้ยพริกครับพริก
ก็เคยเฮ็ดนำ
พริกครับผม
เอาเนี่ยสั่ง
พริกครับโอ้ยสุดยอดครับ ผัดวุ้นเส้น ใส่ไข่ใส่ถั่วงอก กระทะหน่อยพวด กระทะไงนิดหน่อยครับขั้นหน่อย เอาละพี่น้องสุกเลยดิ
นี่
ผัดเสร็จเรียบร้อยแล้วครับพี่โอ้อายห้วยๆบัดที่นี่ เอาเด้อครับเด้อ มากินน้ำกัน
มันไม่จะรู้น้ำเผือได้เท่า
มากินน้ำกันมากินน้ำกัน
เขามีไอ
เป็นแต่แซ่บเลยเด้อ
ซื่อๆเขาอันนี้เข้าไป
ขอบคุณท่านผู้ชมที่รับชมและติดตาม ช่องธันวาวันดา Channel นะครับแล้วก็ เฟซบุ๊กแฟนเพจธันวาวันดาแฟนเพจ นะครับผม ฝากกดไลค์กดติดตาม นะครับผม
หนูนะ
ฝากกด Subscribe กดไลค์ติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณท่านผู้ชมมากๆเลยนะครับผมสวัสดีครับ